จัดลำดับ สาม วันคนดวงดีมีโชคประจำวันที่ สิบหก มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะคะ สาม วันที่อาจารย์ลักษณ์จัดมาเนี่ยนะคะ มีใครบ้างลำดับที่หนึ่งค่ะ อาจารย์ลักษณ์ขอมอบให้คนที่เกิดวันเสาร์เลย เพราะว่าช่วงนี้การเงินการทองเนี่ยเรียกว่าคล่องไม้คล่องมือนะคะ แล้วก็ยังมีโชคด้านเสี่ยงเข้ามาด้วย เรียกว่ารวยรวยรวยกันอีกด้วยค่ะ ถ้าเราจะเร่งโชคลาภให้มาเร็วกันอีกสักนิดหนึ่งนะคะ ก็เอาสายมูเข้ามาช่วยกันสักหน่อยละกันนะคะ ให้หมั่นทำการสักการะบูชา องค์ท่านท้าวเวสสุวรรณแล้วขอพรในเรื่องของโชคลาภกับพระองค์ท่านอย่างสม่ำเสมอเลยนะคะลำดับที่สองเรียกว่าฮอตไม่แพ้กันเลยนะ ได้แก่คนที่เกิดวันศุกร์ค่ะ การเงินโชคลาภเนี่ยเรียกว่ากำลังไหลมาเทมานะ เอาน้ำขึ้นก็รีบตักกันซะ เสริมดวงกันสักนิด หมั่นทำทานกับคนยากไร้หรือสัตว์จรจัดก็ได้ อันที่สงตรงนี้บอกเลยค่ะว่าจะช่วยให้คุณเฮงเฮงเฮงค่ะ แล้วก็ได้รับทรัพย์รับโชค ได้เงินเต็มกระเป๋ากันเลยทีเดียวเราจะมาดูนะคะ อันดับที่สามค่ะ เป็นดวงของคนที่เกิดวันจันทร์ เรียกว่าโชคลาภเนี่ยวิ่งเข้าหาค่ะ ได้หอมปากหอมคอกัน แต่คุณต้องเหนื่อยสักนิดนะคะ ไอ้ที่อยู่จะอยู่เฉยๆราชรถมาเกยเนี่ยไม่ใช่ละ ต้องวิ่งต้องเดินทางไปบนบานศาลกล่าวไปขอกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์นั่นแหละค่ะ ถึงจะได้มาให้ชื่นใจ แต่อย่าลืมนะคะ ได้มาแล้วต้องรีบแก้ ต้องรีบกลับไปทำการกราบไหว้ขอบคุณท่าน คนวันจันทร์นะคะ ถ้าเกิดคุณติดบนเรื่องนี้ไว้รีบแก้บนโดยด่วนค่ะ นี่แหละค่ะเป็นสามลำดับของคนดวงดีมีโชคในวันที่ สิบหก มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะคะสำหรับคนที่อาจารย์ลักษณ์ไม่ได้เอ่ยถึงนะคะ ก็หมั่นให้ทานคนที่ยากไร้นะคะ หรือสัตว์จรจัดให้บ่อยๆนะคะ ก็จะเป็นสิ่งหนึ่งที่เสริมดวงในเรื่องของการเงินได้ด้วยเช่นกัน ครั้งหน้าค่ะ มาดูกันค่ะว่า สาม ลำดับดวงคนดวงดีดวงเฮงในวันที่ หนึ่ง เมษายนเป็นใครบ้าง วันนี้ก็ขอลาทุกท่านไปก่อน สวัสดีค่ะ